สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้วเราก็ได้มาทำคลิปกันอีกแล้วนะครับ ในที่สุดหลังจากที่ได้ ตั้งใจเรียนมาประมาณ 3 อาทิตย์ แล้วก็เตรียมตัวสอบปลายภาคแล้วสิ่งพวกนั้นแม่งก็ได้ หายไปจากชีวิตแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ได้กลับมาทำวิดีโอเหมือนเดิม ไม่ยุ่งกับเรื่องเรียนละ ปิดละ ปิดเทอม ทำอะไรตามสบายก็ อย่างแรกที่จะบอกก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวิดีโอนี้ครับ ก็จะมาบอกว่าวิดีโอนี้ถูกสปอนเซอร์โดย Loot Crate นะครับ ก็คือบริษัทนี้ แต่ผมไม่เอา Loot Crate มาในวิดีโอนี้มันเป็น LootGaming แทน เพราะว่าช่องเรามันเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมแม่ก็เลยเอา LootGaming มาแทนที่จะเอา Loot Crate นะ ก็ Loot Crate ถ้าเรียกภาษาไทยก็เป็นกล่องปริศนาเนาะปริศนา เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อะไรแม่งอยู่ในกล่องนี้ธีมของกล่องLootGaming นี้ก็เรียกว่า Mythic นะครับ Mythic ในภาษาไทยจะแปลว่าพวกเทพนิยาย แต่เรายังไม่รู้ว่าในนี้แม่งมีเทพนิยายบางอาจจะเปิดมาแล้วเจอทิงเกอร์เบลหาอะไรก็ไม่รู้อาจจะเจอพวกแบบ พลังจากหนังไทยสิงหาไกรภพอะไรเนี่ยเทพนิยายแล้วแม่งไม่รู้เนาะมาแล้วผมว่า เรา มาเซอร์ไพรส์ตัวเองกันดีกว่าว่าในกล่องนี้แม่งมีอะไรแต่ก่อนอื่นนะ ที่เปิดแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้ก็มีรู มาเรามาดูที่แม่งเปิดตรงไหนวะเนี่ย แม่งได้กล่องมานะ กล่องมาแต่ไม่รู้ไม่มีปัญญาเปิดเดี๋ยวแม่งต้องมีสติ๊กเกอร์นี่ไงเจอแล้ว เปิดแม่งเลย อยากรู้ว่าแม่งมีอะไรนี่ อี เอาจริงแม่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ มีดย่ามอย่างขนาดนั้นแต่ว่าเราเป็นพวกแบบ hardcore ชิบหายแล้วก็ต้องแบบเปิดให้แม่งแบบอลังการหน่อยอ่ะให้ดูอีกรอบนะ LootGaming นะ LootGaming หรือว่าเรียกว่า Loot Crate ก็ได้ ถ้า Loot Crate มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนี้เป็น LootGaming ก็ Gaming ก็จะตามชื่อมันนะ เกี่ยวกับพวกเกม โอเคเราก็จะเปิดนะ เอาให้ดูด้านนี้กว่า เอาให้ดู มีอะไรวะ โอเค มา ขอดูแล้วกันว่ามีอะไร โอเค โอ้ลายก็สวยนะแม่งแบบเป็นอะไรอ่ะ เป็นขุม ดูเหมือนเป็นขุมทรัพย์ treasure chest นะ แล้วก็เป็นอะไรวะเนี่ย หงส์เหรอ อ๋อ คงไม่ใช่แบบพวกนักบอลอะไรนะ ไม่เกี่ยวนะ Mythic เห็นปะเป็น Mythic รู้เห็นหรือเปล่าวะ Mythic เนี่ย Mythic เทพนิยาย โอเค ก็อันแรกก็จะเป็น อันนี้เทพนิยายโอคามิเป็นหมาป่าในเกมคิดว่าน่าเป็นพวกเกมไอวีนะ เกม Exclusive ของ V Capcom นำมาเปิดดีกว่าว่าในนี้แม่งมีอะไร โอเค นี่คือโอคามิ เป็น figure แบบ แม่งพลาสติก <laughs> โอเคก็พลาสติกนะ <laughs> นี่คือ โอคามินะ โอคามิ เห็นไหม โอคามิหมาป่า แล้วข้างหลังมันจะมีพลังเหมือนไฟสักอย่างอ่ะ ก็คือในเกมมันจะเป็นมันเดินสีขาเหมือนหมา แล้วมันจะมีไอจานบินอะไรบนหลังๆ มันเหมือนมันยิงไฟอะไรได้ อันนั้นก็คือ นี่นะ โอคามิ โอคามิเดนของเกมวี นี่เทพนิยายหนึ่งเทพนิยาย ต่อไปแม่งนี่คืออะไร นี่คือ เข็ม อะไรวะ พินใช่ไหมพินภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ เข็มปัดหมุดอะไรปะนี่ก็เป็น อะไรวะเนี่ย เวอร์เมียม นี่เหมือนไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเกมมาหรอกเหมือนเป็นแค่ ไม่รู้นะว่านี้อันนี้มันเกี่ยวกับเกมอะไรอ่ะ ฮะมันตาแต่มันก็เป็นเทพนิยายมันเป็นตา ฮะเป็นแบรนด์มันอ่ะ ก็ปักไว้ตรงนี้ แม่งทำใส่แม่งตอนนี้ดีไหม โอเค แล้วกูออกไงอ่ะ <laughs> เสื้อได้ไหมเนี่ย โอเค ปัดได้ แล้วทิมก็ไป อ่ะ ถ้าไม่เอาทีมหัวนมแม่งก็ดีนะ อ่ะใส่อะเรียบร้อย ไอ้แบรนด์ข้างล่างยังไม่เกี่ยว นี่แม่งแผนที่ <laughs> นี่ก็ใส่ไปแล้วนะ กลับหัวปะวะ ไม่กลับหัว โอเค อันต่อไปก็คือ Mythic ก็เกี่ยวกับนี้เป็น Dragon Age ใครเคยเล่นหรือเปล่า Dragon Age ภาคล่าสุดมันเรียกว่าDragon Age Inquisition อ่ะ เปิดตรงนี้ใช่ปะวะ ไม่อยากทำกล่องเสียแบบ ไม่เคยเปิด Loot Crate กับ LootGaming มาก่อน โอเค เราจะเปิดดูมันมีอะไรนี้ นี่น่าจะเป็น figure เหมือนโอคามิแน่เลยว่ะ ช่างแม่งกล่อง โอเค figure มาก่อน กล่องช่างแม่งขยะ เอาเปิดไงเนี่ย ไม่มีปัญญาเปิดครับ ใช้ฟันไม่ได้ เดี๋ยวฟันนี่ เราต้อง hardcore เอามีดปาดแม่งเลย ไอห่าถ้าพังของข้างในนี่ก็แบบเสียใจ โอเค นี่ <laughs> เป็น figure model อีกแล้ว เหมือนโอคามิแต่นี้แม่งขยับได้ มีมือ โอเค แล้วก็สักพักนึงแม่งก็จะพัง หัวขยับได้ไหม โอเค หัวก็ขยับได้ นั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะแบบเป็น ตัวละครใน Dragon Age ป่ะวะ ตัวละครใน Dragon Age ตัวนี้ชื่อว่าSacred Ashes Morrigan ก็ไม่เคย ไม่เล่นนะ Dragon Age Inquisition แค่ถามว่าเล่นหรือเปล่า ถ้าใครเล่นก็คงจะรู้จักตัวนี้นะ นั่นแหละ อันที่สองมาของอันที่สาม อันนี้ก็จะเป็น อะไรวะเนี่ย นี่เป็นเสื้อ ไม่ใช่ไอ้ figure เหมือนไอ้สองอันนี้แล้ว นี่เป็นเสื้อไม่รู้ไซส์มันไซส์ผมปะวะ แม่งโคตรใหญ่เลย ฮะ นี่เป็น Mythic เทพนิยายของแม่งจะตกเลย <laughs> Assassin's Creed นะ Assassin's Creed นะ เกมที่ออกมาแทบทุกปีตอนนี้แม่งไม่ออกแล้วเพราะคนแม่งเบื่อหาเกมนี้มากเลย ผมก็เบื่อนะบางครั้งแม่งออกมาแม่งก็มีบั๊กไม่รู้ใส่เสื้อนี้ก็ตกบั๊กตกไปท่อแล้วก็ตายห่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก็ใส่ให้ดูดีกว่า รู้เห็นหรือเปล่าเห็นเสื้อยัง Assassin's Creed เสื้อหนาว นะอยู่เมืองไทยใส่นี่แม่งกูว่าเหงื่อแตกตายห่าแน่เลยถ้ามาอยู่ประเทศต่างประเทศคงไม่เป็นไรเพราะแม่งหนาวอยู่ประเทศไทยใส่หานี่แบบ เฮ้ยตอนนี้ใส่ เสื้อหนาว2ตัวนะ ใส่ให้ดู จำไม่ได้ว่าเลือกไซส์แต่แม่งโคตรรัดเลย <laughs> ใส่ละ นี่คือ Assassin's Creed แกโดใส่แล้วรู้สึกเหมือนดูโอ้ปะไปกระโดดตึกตายห่าดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยนี่เป็นโปสเตอร์แน่เลย เป็นโปสเตอร์ Mythic ประจำ LootGaming โอ้โหแม่งใหญ่เหมือนกันเนี่ยมีกำแพงติดปะวะ เฮ้อ ใช่ไหมโปสเตอร์ใช่ไหมถูกต้องเป็นโปสเตอร์ เอาติดฝาผนังได้ปะวะแบบ แม่งก็ใหญ่อยู่เนี่ยโคตรโคตรจะใหญ่ไม่รู้จะเห็นในทางกล้องมั้ยเนี่ยเห็นปะ เห็นหมดปะ โอเค นี่อันสุดท้ายนะที่ยังเป็นCastlevania ผมเคยเล่นเกมนะจบสนุกมันเป็นผู้ชาย อะไรวะแวมไพร์ Castlevania 2 Lord of the Shadow นี่นะเป็นที่เก็บ นึกว่ากล่องเก็บดินสอแบบว่าแปลงเรียนคุณหนูนี่ไหนได้ข้างในแม่งมีไอ้นี่ดาบเว้ยดาบที่พระเอกแม่งใช้ ที่แม่งติดตัว แม่งเอาใส่ไอ้นี้ แหมถ้าไอ้นี่เป็นดินสอแม่งจะเทพมากเลยแบบเอามาเขียนนะจุ่มหรือไม่ก็ปากกาจุ่มหมึกแม่งเอามาเขียน <laughs> โอเค นี่คือที่เก็บมานะหรือใครเอาไอ้นี่ออกเอาไอ้นี่เก็บดินสอ ดูเหมือนว่า Castlevania ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายของ LootGaming ในธีม Mythic นะครับเทพนิยายก็ อันนี้เป็น LootGaming Loot Crate ของเดือนพฤศจิกายนก็ไม่สามารถที่จะสั่งซื้อมาได้ครับก็จะต้องไปสั่งในเดือนนี้แทนซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาแล้วก็จะเป็นธีมที่มีชื่อว่า Space ที่แปลว่า อวกาศนี่ก็จะเป็นของข้างในก็จะเป็นปริศนาเหมือนเดิมเราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันจะมา ของจะมาเป็นในของเกี่ยวกับMass Effect Destiny Ratchet and Clank แล้วก็ XCOM 2 นะครับก็ถ้าใครจะเล่นเกมพวกนั้นก็จะรู้ว่า มันเป็นเกมแบบไหนก็อวกาศนะ Mass Effect ก็สนุกอยู่เคยเล่น SNC ก็สนุกเหมือนกันก็นะ นี่ก็คือหมดแล้ว Mythic ดูนี่แล้ว แล้วถ้าใครสนใจที่จะอยากสั่งซื้อ Loot Crate หรือว่า LootGaming กล่องชิ้นนี้กล่องปริศนาตามที่ผมได้มาเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ก็ได้เชิญไปกดในลิงก์ใต้วิดีโอในวิดีโอ description นะครับ ก็จะมีลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ Loot Crate เป็นลิงก์ของผม แล้วก็ใช้ coupon code ของผมที่ชื่อว่า NoPee จะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ ก็จะจ่ายถูกกว่าไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่มันเป็นส่วนลดก็ดีกว่า ซื้อแบบสดๆเลยไม่มีลดนะ ก็จะได้ช่วยทุกคนจ่ายน้อยลง ก็อย่าลืมนะครับ เดือนนี้ธันวา แต่ต้องสั่งซื้อก่อนวันที่ 21 ธันวาครับ ไม่งั้นก็จะอดไป ก็จะต้องไปสั่งในเดือนมกราแทน แล้วในมกราเขายังไม่บอกว่าเป็นธีมแบบไหนนะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจ Loot Crate กับ LootGaming มีทั้งหลายอย่าง ไม่ได้ LootGaming อย่างเดียว มีหลายประเภทมากเลย แต่ผมเลือกเอา LootGaming มาแทน เพราะว่าผมคิดว่าพวก gaming เป็นอะไรที่คนดูในช่องเราสนใจนะ ก็อย่าลืมนะครับ LootGaming ธีมเดือนนี้ธันวา สั่งซื้อก่อนธันวาวันที่ 27 นะธีม Space อวกาศ โอเค ถ้าใครสนใจนะ และนั่นก็เป็นอันจบลงของวิดีโอสปอนเซอร์โดย Loot Crate ในครั้งนี้นะครับ Loot Crate เปิดกล่อง Loot Gaming กล่องปริศนา มีพวกเกี่ยวกับเกมอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าแม่งจะเป็นอะไรในแต่ละเดือน ก็จบลงแล้ว และบางครั้งนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมเวลาผมกลั้นหายใจ ผมมักหายใจไม่ออก บาย